สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครูเดชนะครับหรือว่าทวัฒพงษ์บุญชินนะครับ
อ่าฮะ
คือเราอยู่ที่นี่ก็คือว่าออนเซ็นสปานะครับหรือว่ากันตะวันสปา
ทันตะวันสปา
อ่ากันตะวันสปาเรามีสองสองชื่อแต่ใช้รวมกันคือว่าโดยโดย
ครับ
main ชื่อก็คือว่ากระบี่ออนเซ็นแล้วก็ในสายของสปาก็คือกันตะวันสปา
อ่าฮะ ทันตะวันสปานั่นเองอ่ะที่นี่ที่นี่ถ้าเกิดมาใช้บริการนึกถึงที่นี่จะต้องนึกถึงอะไรบ้าง
ใช่ครับผม จริงๆอ่ะในตัว main หลักของพวกผมก็คือว่าตัวนวดซึ่งเป็นเกี่ยวกับว่าการนวดแบบในเชิงของ
อ่าฮะ
medical
อ่าฮะ
ในเชิงของการการรักษา
รักษาอ่าฮะ
อ่าแล้วก็การจัดกระดูกของ
อาการ
chiropractic
อืมครับ
อ่าเรามีการจัดกระดูกฟรีให้ทุกคน แล้วก็จะมี
อ๋อ
choice ให้เลือกโดยโดยใช้ออนเซ็นซึ่งมีน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำเย็นและที่สำคัญคือซาวน่าเกลือ
อ่าฮะ ซาวน่าเกลือ
ซึ่งมีแห่งเดียวในภาคใต้
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูไหมกิมมิคที่บอกอ่ะเดี๋ยวเชิญ
ได้ครับผมเชิญเลยครับ
อ่านำเลยครับโอเคคุณผู้ชมตามมาเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกที่นี่เป็นกิมมิคหลักๆของเขาก็คือสปาเกลือโดยเฉพาะเลยนะครับ
อยู่ฝั่งนี้นะครับผม เชิญครับ
กำลังจะเข้านะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าเกิดไปญี่ปุ่นมีแบบไหนที่นี่มีแบบนั้นเลยนะครับอ่ะพี่แนะนำนิดนึงครับ
ใช่ครับผม ก็คือว่าในส่วน
อ่าฮะ
ในส่วนแรกก็
ครับ
ก็คือเรามีเสื้อผ้าให้เปลี่ยน
อ่าฮะ
ทั้งหญิงทั้งชายนะครับแล้วก็เริ่มแรกก็ชำระล้างร่างกายก่อน
ครับ อ่าปกติ
เพื่อปรับอุณหภูมิ
ครับ
หลังจากการปรับอุณหภูมิเสร็จเราก็มาลงบ่อน้ำร้อนก่อน
บ่อน้ำร้อนร้อนนี่ร้อนมากแค่ไหนครับ
ใช้ใช้อุณหภูมิปกติมันสี่สิบสามแต่มันร้อนเกินไปเราปรับเหลือ สี่สิบจุดห้า
อ๋อโอเคก็ก็อุ่นๆไม่ถึงกับร้อนมากโอเค
มันพอดี อ่าครับผมทีนี้เมื่อลงน้ำร้อนเสร็จเพื่อเปิดรูขุมขน
อ่าฮะ
อ่าจากนั้นเราก็
อันนี้แช่ประมาณกี่นาทีก่อน
ใช้รอบแรกแค่ประมาณ สามถึงห้า นาที
สามถึงห้านาทีอือหือ
แต่ขึ้นอยู่กับสภาวะของแต่ละบุคคลเพราะว่า
ครับ
มันจะมีความแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับ
อ๋อธาตุร้อนธาตุเบาอ่ะ
อ่าทีนี้พอลงความร้อนเสร็จเราก็มาปิดรูขุมขนโดยการใช้บ่อน้ำเย็น
เสร็จปุ๊บ บ่อน้ำเย็น
ซึ่งใช้อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ดองศา
อืม อันนี้ก็เย็นแต่ว่าเย็นทนได้สิบเจ็ดองศาอ่ะฮะ
อ่า อ่าเย็นนะครับผมสิบเจ็ด องศา
ครับ
ทีเนี้ยเมื่อทำเมื่อเมื่อเราเปิดรูขุมขนเสร็จ
สอง แล้วก็ปิดแล้วเรียบร้อย
เราก็ปิดรูขุมขนทีเนี้ยเมื่อเราปิดเสร็จเราไปเปิดอีกทีเพื่อคายสารพิษโดยจากเหือโดยใช้
ครับ คลายสารพิษอ๋อ
ตัวเมนหลักคือซาวน่าเกลือ
ซาวน่าเกลือคุณผู้ชมเราจะพาไปอยู่ตรงซาวน่าเกลือครับบรรยากาศก็เรียกได้ว่าคล้ายๆเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย นะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นตัวไฮไลท์ของเขาเลยนะคะอ่าฮะ
ใช่นี่คือไทยเนี่ยซึ่งเรามีสองโซน
ครับ
คือโซนนี้คือโซนรวมแล้วก็อีกโซนหนึ่งคือโซน
อ่าฮะ
วี ไอ พี ซึ่งจะใช้คู่กับสปาออนเซ็นกับกันตะวันสปาอันนี้ครับผม
อ่า อืม โอเคเอามาดูความร้อนอันนี้ขอก้าวแค่นี้เนาะ ความร้อนก็อุณหภูมิปกติก็คือเกลือจะมีอยู่ตรงนี้เราต้องมาทำยังไงบ้างครับหรือแช่ปกติเลย
เออ เมื่อเรามีความชื้นอยู่ที่ที่ตามผิวหนังใช่ไหมเราสามารถได้เกลือเนี่ยมาขัดผิวได้เลย
ที่ผิวอ่ะฮะครับ ก็มานั่งขัดอยู่ในนี้เลยอ๋อ
ใช่นั่งขัดนั่ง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 นั่นได้เลยครับผม
อุณหภูมิประมาณนี้เลย
ไม่ไม่ครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิด
อ๋อยังไม่ได้เปิดก็อุ่นๆแล้วนะคะ
ใช่แค่เปิดแค่สิบห้านาที
อ๋อครับอ๋อ
ใช่ผมเวลาเปิดสิบห้านาทีเสร็จปุ๊บเราก็นั่งแล้วก็ขัดเพราะใช้อุณหภูมิเจ็ดสิบถึงแปดสิบเก้าองศา
อ่าฮะ บอกคุณสมบัตินิดนึงว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการทำอันนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้คือตัวขัดสารคือขับสารพิษโดยตรงเลยครับผมเพราะว่าเกลือที่เราใช้คือเกลือบริสุทธิ์
อ่าฮะ อืม อืม
ซึ่งซึ่งปกติเกลือที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือเกลือที่ไม่จับตัว
ครับ
เมื่อเมื่อไม่จับตัวปุ๊บมันก็มีสารเคมีเพื่อป้องกันไม่ให้จับตัวแต่นี่คือเกลือบริสุทธิ์เกลือบริสุทธิ์ทำให้
อือฮึ
มันจะ เมื่อเรา สัมผัสกับเกลือแล้วก็ความร้อนเมื่อเมื่อเมื่อโดนผิวหนังใช่ไหม
ครับ อือฮึ
มันก็ขับเหือออกมาตัวเหือตัวนี้จะทำให้เหมือนสารพิษที่เรากินเข้าไปไม่ว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เรากินเข้าไปมันจะ
อือฮึ อืม
มีสารพิษอยู่มันสามารถสลายได้โดยใช้ออนเซ็นโดยใช้เกลือตัวนี้
อ๋อ โอเคโอ้
นะครับ
เรียกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะครับอันนี้ฝากนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะมากระบี่แล้วมาใช้บริการที่พี่สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนเอ่ย
สามารถติดต่อได้ทางคือ
Facebook
Facebook
อ่ะชื่ออะไรขอสะกดอีกทีหนึ่งฮะ
แล้วก็เพจ Facebook ก็คือมีของภูเดชเลยหนึ่งหนึ่งชื่อหนึ่งชื่อแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
Facebook ของกันตะวันสปาและกระบี่ออนเซ็น
อ๋อโอเคอ่ะก็ตามนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้อ่าฮะครับ
อ่า ตามนี้เลยครับผมก็คือว่า ใช่ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีตามเมนูตามเบอร์ชัวร์นี้เลยนะครับ
อ่าได้ครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีอาการแบบอย่างที่บอกเขาสามารถรักษาได้แล้วก็มานวดผ่อนคลายได้ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับกับออนเซ็นสปานั่นเองครับ
อ่าครับผม อ่า ใช่ครับผมใช่ครับ เดี๋ยวเราจะจัดกระดูกโชว์ให้เห็นอ่าครับผม
จัดกระดูกโชว์ด้วย อ่าเดี๋ยวเราหาตัวแทนช่างกล้อง
ดูนะครับเจ็บไหมครับ
กดมันก็เจ็บสิคะ
ผ่อน อันนี้ยกไม่ขึ้นนะครับ อ่าดูความตึงของหัวไหล่อ่าฝั่งนี้ยิ่งหนักกว่ายกไม่ขึ้น
โอ้เหรอ
อ่าแขนตรงถ้าสองข้างรวมกันก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ขึ้น แต่ด้านหน้าของหัวไหล่มันขึ้น
เออ
แต่ด้านข้าง
เพราะไม่ชินไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็มา
ไม่ขึ้น คือไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ค้าง
เมื่อไม่ขึ้นฐานบ่าอาร์มนิ้วกลางจะตึงมากดูได้
เจ็บ
อ่าเห็นไหมตึง
เจ็บเจ็บเจ็บมันเป็นเอ็นอะ
อ่า อ่าเอาออกเลย อ่าออกแล้วครับ
อุ้ยเจ็บ
เดี๋ยวจะโล่ง
ปึ๊บ
ฮะ
อ่าออกแล้ว
เดี๋ยวโล่งต้องทนเจ็บนิดนึง
อีกด้านหนึ่ง ปล่อยอึ๊บ ขอครับขออนุญาตครับผม นิดเดียวอืมเข้าแล้วอืมเข้าแล้ว
ป๊อกเลย
อืม
มันหลุด
อ่ะขออนุญาตยืนแป๊บนึงครับผม อ่า แล้วก็มือประสานหน้าอกขออนุญาตนะครับ อย่างนี้อย่างนี้แล้วผมทำอย่างนี้ ได้แค่นี้เองอันนั่ง
ดังไหม เด็ดเอาให้ดังเลย
ดังแล้ว
เกรงใจครับ
ไม่ได้ยินเอาอีกเอาอีก
เกรงใจครับ
เอาไม่เคยทำต้องเบาๆก่อน
อ่าครับผม
ค่อยเริ่มหนัก
ไม่หลุดเลยเขาเอาให้หลุดเลย
อ่าไหนดูใหม่ทีนี้ อ่า ขึ้นแล้วครับ
เคยเคยถึงไหมเออเนี่ยเนี่ย
อ่าขึ้นแล้วครับ
เออขึ้นจริงๆนะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ถึงอ่ะ
ขึ้นจริงๆนะขึ้นจริงๆนะ
เมื่อกี้ได้แค่นี้นะ
อ่า
ใช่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 
สี่สิบห้านะนี่เก้าสิบขึ้นไปเลย
เออใช่ใช่ใช่ขึ้น
อ่าขึ้นแล้วครับ